อบหลวงพ่อแพร
ไหนหลวงพ่อแพร
นึกว่าหลวงพ่อนุ่ม
เอาหลวงพ่อนุ่มอยู่วัดไหน
ใครมาคะเนี่ยตายแล้วลูกรักของแม่สวัสดีค่ะลูก
แม่ครับ
ค่ะ
คิดถึงแม่จังเลยครับ
แม่ก็คิดถึงหนู
คุณแม่ครับสบายดีไหมครับคุณแม่
หนู สบายดีอ้าวไอ้เล็กมาด้วยเหรอลูกไอ้นี่ชื่ออะไรไอ้จอย
จอย จอยแล้วพ่อผมครับ
ไอ้เล็กมีแล้วนี่
นี่จิ๋ว
ที่ที่ไหนแล้วพี่เบิ้มพี่เบิ้ม
พ่อสวัสดีครับ
มีข่าวดีครับคุณท่าน
ดีพ่อลูก
คุณท่านทั้งสอง
อ้าว
หมันไส้
คุณใหญ่มาแล้ว
หมันไส้พี่วะ
แหมตั้งแต่มียศถาบรรดาศักดิ์
ใหญ่ใหญ่ใช่ไหมเนี่ยโอ้ยใหญ่ลูกพอ
คุณพ่อ
โอ้ยใหญ่ลูกพอ
น่ะมึงดูนี่มึงดูนี่มึงดูนี่มัน
โอ้ยใหญ่เอ้ย ไม่ได้เจอลูกซะตั้งนานโอ้ยแหมดูสวยจังแล้วน้องนะ
พ่อครับ ลูกก็ไม่เจอพ่อตั้งนานคิดถึงพ่อจังเลย
ดูดิวะ
เห็นไหมเห็นไหมเหมือนกันลูกพ่อไม่ได้เจอหนูต้องนานพ่อคิดถึงลูกจังเลย
พ่อครับ
ไอ้ลูก
เงินทองที่พ่อส่งไปให้ส่งไปเท่าไหร่ลูกใช้หมดเลย
ดีดีเงินทองที่พ่อเตรียมเอาไว้จะยกให้ลูกหมดเลย
แหม พ่อลูกคู่นี้กวนตีนจังเลย
มาแม่ เออเดี๋ยวก่อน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 แม่เดี๋ยวก่อนนะ เอ่อรถนะครับทะเบียนถอสันฐานงองูสองสี่ศูนย์ห้าทะเบียนกรุงเทพนะครับไปเลื่อนรถด้วยนะครับ
ครับ
รถท่านจอดขวางอยู่นะครับ จบข่าวต่างประเทศครับ
เออมีต่างประเทศด้วยเนาะ
พี่
ว่าไงไอ้หนูลูก
ปล่อยให้ไอ้พ่อเขาคุย
พ่อครับ
ลูกมาสามคนค่ะ
อ่ะฉันรู้แล้ว
พ่อเล็กพ่อกลางเขาก็มา
ก่อนที่ เราสามคนพี่น้องเนี่ยจะกลับบ้าน ไปแวะที่วังหลวงประลองฝีมือชิงตำแหน่งพระศรีสงคราม
จะพูดอีก
สู้กันหมดทุกคนเลยก็เหลือผมกับเจ้ากลางเจ้าเล็กแพ้ ก็เลยเขาให้พี่น้องสู้กันเอง ฉันน่ะแกล้งแพ้น้องแต่ว่าเจ้าน่ะเขามองออกเขาเลยยกตำแหน่งพระศรีสงครามให้กับคุณพ่อ
เออ
กูนึกแล้ว
เอา
อะไร
มาเหยียดทำไมเนี่ย
ไปไปสตีนไป
อ้าว
ดีใจลูกกูพระศรีสงคราม
เฮ้ยกูนั่งตรงนี้ก็ขวางก็ตีนเขาอีกเว้ย
เดี๋ยว พ่อน่ารักเลยพ่อน่ารักเลยใส่
นี่ว่าไงคุณหญิง
อะไรคะ
ลูกแกสองตัวได้แล้วมั้ง
แม่เสียใจ
เออสองคน
ฉันก็ได้รับราชการเหมือนกันนะ
ยศอะไร
แหม ทำเป็นใส่ชุดสีน้ำเงินเหมือนเหมือนพ่อเหมือนลูก
เอ้า
แหม นัดกันมาใช่ไหมล่ะ
เอ้า
ดูสินะดูพ่อสินะ
ทำไม
ใส่หูกระจงด้วย
เฮ้ยผมก็ตาย
ผมตายอ่ะ
เออ
หมันไส้ทั้งพ่อทั้งลูก
ลูกฉันน่ารักไหมล่ะ
คุณหญิง
ขา
ลูกมาได้เหนื่อย
เอามามามานั่งเลยลูก
นั่งนั่งคุณเล็กคุณกลางนั่งพักก็บ้าง
เดินทางมาก็ไกลคุณลูกหิวน้ำครับคุณแม่
แม่รู้แล
อยากกิน้น้ำ
ว
ลูกนั่งนั่งนั่ง
อ่ะ
นั่งให้เรียบร้อยลูก
เออ
ให้เป็นสง่าราศี
จ้า
สีสงคราม
หนู ถ่ายรูปไป
หิวน้ำไหมเนี่ย
อ่า
คุณแม่หิวน้ำอ่ะ
ไอ้พวกคนใช้อ่ะวรพิษวร เอ้ย
จ้า
เอ็งเอาน้ำมาหลายๆแก้วเลยลูก
โอ๊ย
เอามาให้พี่
โอ้โห
มึงอีกแล้ว
เอ๊ะวันนี้เป็นดวงอะไร
ป้าดูเลยเนี่ย
ดวงเป็นอะไรเดินนั่งตรงไหนขวางก็ตีตรงนั้น
เก็บ เก็บสิ
ลุงก็นั่งขวางตีนหนูอะ
โอ้ยคนตัวเบ้อเริ่มไม่ไม่เห็นนี่
ทองมาเลยเนี่ย
อีมีพิษ
แล้วเขาจะกินอะไรล่ะเก็บสิ
โอ๊ย
เออ
ไม่รู้จะอะไรนักหนาก็ไม่รู้
เก็บเรียบร้อยให้ทิปนะ
นั่น นี่นี่โอ้ มีตีนกวาดน้ำและเขี่ยที่ผงออกด้วย
บอกป้า
ไม่ต้องกินดีกันวันนี้
เก่งกัด
แม่
กลาง
กลางกันไป
คนละพิษ
จ๋าป้า
นั่งสิลูกนั่งนั่ง
ป้าสอนเนี่ยความเป็นกุลสตรีเนี่ยขนบธรรมเนียมชาววังเองไม่ได้ใส่หัวเลยใช่ไหม
โหป้าจะอะไรกันหนูนักหนาทุกวันทุกวันหนูก็นั่งเล่นไลน์อยู่อ่ะ
ต่อไปนี้พี่ๆเขามาทั้งสามคนเขามียศถาบรรดาศักดิ์เป็นถึงพระศรีสงคราม
อุ้ย
เองต้องคลานเข้าไปให้เรียบร้อยนะคะ
พี่มา
ไปสวัสดีพี่เขา
ใครบ้างใครบ้างอะป้า
ก็ลูกของป้าไง
ก็รู้แล้วมีใครบ้างอะ
ก็มีพี่ใหญ่พี่กลางพี่เล็ก
พี่ใหญ่พี่ไก่พี่เล็กกลับมาแล้วเหรอ
เออ มาแล้ว
อุ้ยคิดถึงจังเลยอยู่ไหนอยู่ไหนอะ
เน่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  คนสีฟ้าเนี่ยคนเล็ก
ใครคะ
หัวโปรดของแม่เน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 ่พี่เล็กไงล่ะ
ใครคะ เฮ้ย
ครับ
พี่เล็ก พี่เล็ก
เอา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 เฮ้ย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 
สบายดีไหมอะพี่
เอาเอา เอา
ไหมอะ
เอาโอ้ยพี่
เอาออกมาสิ
โอ้พี่ออกก่อนได้ไหม
เธอก็รู้ว่า
โอ้โหคุณแม่
แน่
โอ้โหแม่จับแล้วก็เป็นตัวอะไรวะเนี่ย
แม่จ๋า
โอ้โห
เข้าเอวตอนเด็กๆไม่ได้
โอ้ คุณแม่แม่จ๋า
ก็ติดกันหน้าเล็กๆแก้ผ้าเล่นน้ำด้วยกัน
ตายแล้วตายแล้ว
เป็นไร
มันเสียบริสุทธิ์ตอนนี้ทำไมเนี่ยถึงไม่ได้บวชเลยอ่ะโอ้โห
เป็นไงลูก
ไม่ต้องเสียใจลูกของลูกเท่านี้เอง
พ่อ
แม่ อะไร
นะ
อะไร
ใจใจมันเท่านี้เอง
แห ม
ออกตัว
เหยียดหยามเหยียดหยามไอ้เล็กมันไม่ยอมนะพูด
ทำไม เลี้ยงมาเลี้ยงมา
น้องแล้วกลางแล้วกัน
คุณแม่หิวน้ำนั่นแหละ
โตแล้วเองไม่ไหวแล้ว
ทั้งหมดฉันเลี้ยงมาหมดแล้วอาบน้ำอาบ
โตแล้ว
โตแล้วไม่ได้ใช่ไหม
ท่า คนนี้สิแน่นอน
เนี่ย
อะไรกันนักหนาวะในบ้านเนี่ย
ไม่ฉันบอกว่า
อะไร
อย่าอายลูกอย่าอายไม่ต้องอายไม่ต้องอาย
โอ้โหนั่นอซอ
พ่อบอกว่าพ่อเลี้ยงมาหมดลูกผู้ชายเนี่ยอาบน้ำอาบท่า
ยังไง ก็ไปไง
พวกเอ็งเนี่ยอย่างนี้นี่
โอ้ย
พังงาดอ๋อ
แน่นอน
โอ้ยยิ่งใหญ่เหลือเกิน
โอ้โหภูมิใจมาก
ไอ้หนูขึ้นยังลูก
คนนี้
ลูก
ไม่รู้ไงเวลาคุณใหญ่เข้าห้องน้ำเนี่ยไปฉี่จิ้งจกเห็น
ทักว่าไง
ทักโอ้โหเล็กกับผู้อีก
ไอ้ทึก เอาลูกหิวนะ
พี่ใช่ไหม
นี่อ่ะสวัสดีพี่กลางเขาลูก
พี่ใครอ่ะ อุ้ยพี่กางอุ้ยพี่กาง กางอ่ะ อย่าเจ็บสิอย่าเจ็บเจ็บ
ไม่จริงได้ไงเข้ามาขนาดนี้แล้ว
เออคุณพ่อครับ ผมว่าเอาเงินให้มันสามร้อยเปิดโรงแรมคุยกันดีกว่า
อะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่น้องก็คิดถึงกัน
อ๋อเด็กๆไม่ดีกว่า
เอ้ยอะไรเนี่ย
เด็กๆไม่ดีกว่า
ยังไงมาเนื้อแน่นจัง
ทำไมเอ้ยทำไม
เขาเกลียดผู้หญิง
เลยอ่ะ
แล้วเนี่ย
อย่าไปยุ่งกับเขา
โหอะไรนักหนาละป้า
แต่งตัวบ้าบอเลยเนี่ย
คราวนี้เองต้องเรียบร้อยนะไม่ได้เลยนะคนคนเขาเจ้าระบบระเบียบโน่นโน่นโน่นนั่งไขว่ห้างโน่น
ใครป้า ใคร อุ้ย
นั่นแหละ เออพี่ใหญ่
พี่ใหญ่ใช่ไหม
เออ
อ้านึกแล้วว่าเป็นพี่ใหญ่พี่ใหญ่
เบรกล้อฟรีเลย
คุณพ่อครับ
อะไรลูก
อีนี่ใครเนี่ย
เรียกจิกเลยเห็นไหมล่ะ
จิกกระบาลอะ
คนไทยในบ้านเราลูก
หยาบคายมาก
อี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 วออะไรเนี่ย
บัวลพิษลูกบัวลพิษ
เห็นไหมพอมี
อ๋อนี่วรพิษเหรอ
ใหญ่สวัสดี
ตอนเด็กๆยังไงโตก็อย่างนั้นนะ
อืมสวยไง
ฮะ
สวยเหรอ
เออ
เออ
พี่ใหญ่อะ
ดูพอมีตำแหน่งนั่งไฟห้างเลยเห็นไหมล่ะ
ไป อย่าเข้ามาใกล้ตำแหน่งพระศรีสงครามเดี๋ยวจะมัวหมอง
อือ
ไปให้ไกลเลยห้าร้อยเมตรออกไปซะไป
คุณท่านครับ
ว่าไง
แนะนำให้รู้จักคุณเล็กคุณกลางคุณใหญ่ บอกว่าพี่รู้จักพี่เบิ้มพี่เบิ้มพี่เบิ้ม
โอ้ยพี่ว่าโง่ โอ้ยไม่แก่สวนไม่มี
เองไปคารวะพี่เบิ้มนะลูก
ถามไอ้เบิ้มสิมันจะเล่นโยคะไง
มันเมื่อย
เดี๋ยวเอาเอาเดี๋ยวคนใช้เอาน้ำมา
ใจเย็นๆโอ้รู้จักกันแล้ว
แพรวแพรวเอ้ย เอาน้ำมาหลายๆแก้วลูกเดี๋ยวเองดูเองดูเขาเดินเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาเดินไม่ให้มี กระดิกเลยเห็นไหม
เห็นไหมน้ำไม่กระชอก
ความสุภาพ
มันหกได้ไงมันใส่กระติกปิดฝา
นั่งลงลูก
ไม่โตอีกแล้วเนี่ย
นั่งดีๆสบายงานเรียบร้อยนะ
จำได้เขาโตกันหมดแล้วอีตัวนั้นไม่โตเขาเลยเนี่ย
มันไม่กินนม
แล้ว ลูกชายป้าทั้งสามคนน่ะเขาเรียนวิชากลับมาแล้วแล้วก็เขามีตำแหน่งเป็นพระศรีสงครามเดี๋ยวลูกเอาน้ำไปให้เขานะลูกนะ ไปแล้วสวัสดีพี่เขาด้วยเนี่ยเนี่ยคนนี้ เล็ก เนี่ยหลานลุงเขามาเนี่ยเนี่ยเนี่ย
น้ำมา
เขาชื่อแพรวพราวจำได้ไหมสมัยเด็กๆเคยเล่นกันนะ พ่อ พี่เขาซะ พี่กลางนี่คนนี้ พี่ใหญ่เขาเป็นพระศรีสงคราม
มาแล้ว
ครับคุณแม่รู้แล้วครับ
ทำเสียงให้ดีๆลูก
คุณแม่ เสียงไม่ค่อยดีเลยคุณแม่
ไอ้เล็กมึงอย่าหวั่นไหวเนี่ย มึงนี่เจอผู้หญิงไม่ได้แต่เสียงเคลียร์ใช่ไหม
ไปเล่นโคกสำโรงมาเสียงมาแล้วคลักแคลกอย่างนี้แหละ
แพ้อากาศหนาวเหลือเกิน
ตั้งสติหน่อยเฮ้ย เก็บอาการเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปหาหมอแล้วแหละจะไปฉีดยา
เหมือนกัน อยากจะพาผู้หญิงไปฉีดสักที
โอ้ พ่อเรียงไง
อะไร
เฉยเลย
มาเล่นที่เมือง ปทุม ผ หัวใจ ก็มุ่งอยากจะมา มาพบน้องแอม ปริญญา
เป็นอย่างนี้หมดทั้งบ้าน
พี่จึงได้มา ถึงถิ่น แม่สวยนัก เป็นหนักหนา สวยเหมือนที่ดา เดินดิน
นี่เขาชมนางเอกมึงไม่ต้องอายหรอก
คุณแม่ นี่ใครครับคุณแม่แม่แพรวพันธุ์เลยครับ โอ้โห
ไอ้เก็บปากกามึง
จังเก็บปากกา
แล้วนึกกลุ่มเห็นเขารุมรักแพรวต้อง คิดมากรู้ไหม
ใจ
เอ๊ะนี่เขามอง จ้องทำไม หรือเห็นเป็นคนใช้ คิดหมิ่น เขามองมา สาวชักประมา นั่งหลบสายตา ทำไม
เล็กไปจ้องกันเดี๋ยวเขาเฉาหมดหรอก
ทำไมเล่า
เกรงใจพ่อเกรงใจแม่
รู้แล้วอยู่น้ำอ่ะ น้ำใช่ไหมจ๊ะ น้ำทำไมช่างใสเหลือเกินใสมันหน้าแพรวพันธุ์เชียวแหละ
แน่แน่เกรงใจเล็กเกรงใจ
รู้แล้วเดี๋ยวจะกินให้ดู
ตายแล้ว
กินตา
จะบ้าแล้วกินน้ำตาหูเล็ก
แล้ว เออ
มึงตั้งสติเลยจมูกเขาเล็ก
โอ้โหท่านเจ้าชู้
ปากเล็ก
ถูกแล้ว
นั่นแน่เป็นอย่างนี้ทั้งตระกูล
โอ้โหทำเจ้า
นั่นมึงกินแล้วเรือด่วนวิ่งน่ะ
ทำเจ้าชู้
น้ำหวานจังเลยนะ
อือหือ
ขอบใจนะจ๊ะแพรวพันธุ์
เหี่ยวฉุนอย่างพวกมึงอ่ะ
อะไรพี่
เอาเปล่า
ว่าอะไรเนี่ย
น้อยใหญ่เนาะ
แกนี่ ถามจริงจะรู้ชีวิตไปทุกอย่างเลยเนี่ยทำให้อยู่บ้างเดือนก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คุณพ่อครับ
อะไรคุณลูก
บ้านเราเนี่ยก็อยู่กันไม่กี่คน
ใช่ลูก
ผู้หญิงคนนี้ไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเลยชื่ออะไรเป็นลูกเต้าเราใครมาอยู่บ้านเราได้ยังไงครับคุณพ่อ
เดี๋ยว อีนู่นเลยลึกคนนี้ลูก
คนนี้
อ๋อ คนนี้เหรอจะไป
ใช่
สนใจรู้จักไหมลูกผู้หญิงคนนี้ แม่มันเป็นน้องพ่อเอง ชื่อว่าออนอนง มันชื่อว่าแพรวพันธุ์แม่มันมีชู้เผือกตาพันมันดักเขาจะไปซุบลูกคนไม่ดี พ่อเถอะพ่อแม่มาแล้ว
ฟังลุงเขา ด่าว่า มันขายหน้า เสียจริงๆเพราะว่าแพ้ว เป็นผู้หญิง มันเสื่อมเสีย แค่เวลาจะ
แพรวพันธุ์ แพรวพันธุ์ แม่ ไปแล้วแพรวพันธุ์ไปแล้ว
อ้าว
มันจะหิ้วกระติ๋ว
เดี๋ยวไม่ได้ อะไรของมึงปากพ่อเพ่แปลว่าอะไร
นี่จะปากสว่างใช่ไหมแกรู้ว่าปากโป๊ะแพ้ปากน่ากลัว
เออ โอ้โห ปากเอาไป
ปากปาก
แม่เพิ่ง
คุณพี่
ปากโอเค
ทำไมถึงทำอย่างนี้ล่ะคะ
ทำอะไร
อีฉันเคยขอร้องแล้วใช่ไหมว่าเรื่องนี้ไม่ให้พูด คุณพี่พูดทำไม
เอ้า
เก็บปากกามาเลย
ทำไมจะพูดไม่ได้ก็ลูกมันถาม
เรื่องมันผ่านมาตั้งนานนมแล้ว คุณพี่ก็รับปากอีฉันแล้วว่าจะไม่รื้อฟื้น
โอ้
ทำไมต้องพูดให้เด็กมันได้อายด้วย มันสะใจคุณพี่ใช่ไหมคะ
คุณ คุณแม่ครับ
เดี๋ยวคุณลูก
หิวข้าว
แม่น้ำลายกระเด็นเข้าปากพ่อแล้ว
แม่รู้ว่าหิว
ครับคุณแม่
กินข้าว
คุณแม่ครับ
พ่อแกน่ะไปด่าแพรวพันธุ์อย่างเงี้ยแล้วใครจะทำกับข้าวให้กิน
แม่แม่หนูว่าหิว
เดี๋ยวแม่จะพาลูกสองคนไปรับประทานอาหาร
ที่ไหนภัตตาคาร
แกสองคนพ่อลูกหาแดกกันเอาเองก็แล้วกัน
เอ้า
ไปคุณแม่ไป
ไปหนูใหญ่ไปกับพ่อ ไปกินภัตตาคาร